อ่า
กับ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 ถูกสุขลักษณ์อนามัยไหมเนี่ย
โอ้ ระดับนี้แล้ว
ขนไปไหนหมด
แวกเรียบร้อย ที่ไปนานๆ ไปแวกขนอยู่
เป็ดหรืออะไรอ่ะ โอ้ยแต่งตัวซะสวยมาหั่นเป็ด
พี่
แต่งตัวซะสวยมาหั่นเป็ด
เอาหน่าเอาหน่าเชื่อฝีมือน้องสิ
แต่งตัวซะสวยมาหั่นเป็ด <laughs> อันนี้ชำแหละ อันนี้ชำแหละนะคะ
ตายสองศพอ่ะ
ตายสองศพวันนี้ ประกันยังไม่มาเลย
ศพต่อไปต้องพี่บี
ว้าย อีไม่น่ากิน นู่นศพต่อไป ตัวนี้ อืม มีดเข้าไหมลองเอาสับสับนิ้วตัวเองก่อน นี่ อันนี้วิธีชำระที่ถูกวิธีนะ เอาเอาปีกออกก่อน เอาขาออกก่อนแต่มันวิ่งหนี <laughs> กลัวมันวิ่งหนี เอาออกก่อน
อ้าว
เออ เห็นไหมเนี่ย
อืม
ยังไม่ดับหรอกพี่ยังไม่ดับ
อะไรอ่ะ
ผมลงเคลียร์เคลียร์นั่นออกเครื่องมัน
ไม้ ไม้
อ้าวทำไมติดเครื่องนี้อ่ะ
เครื่องนั้นยังไม่เสียบชาร์จ
เครื่องนี้มันไม่ต้องใส่สายชาร์จ
ติดเครื่องไหนที่จริง
วันนี้เราปาร์ตี้เบาๆนะคะปลอดภัยจากโควิด
เพราะว่าติดเครื่องพี่ออนเหรอ
ตรวจ ATK ทุกคนค่ะ
อะไรเอาก๊อฟเชื่อมเครื่องพี่ออนไว้
แต่ตรวจสามเดือนที่แล้วค่ะ
ก็เปิดให้แบตหมดก่อนเลยพี่
ใครจะมาต้องตรวจ ATK ก่อนนะ
มันจะได้ไม่เสื่อม เปิดเถอะเปิดให้
ใครจะมาต้องตรวจ ATK ก่อนนะอื
เอ้ยไม่ปิดเลยติดแล้วเอาเครื่องนั้นปิดไปก่อนให้เครื่องนี้หมดก่อน
ม อันนี้
ใช้บ้างเดี๋ยวแบตมันเสื่อม
ผู้ชายอย่าจีบนะเนี่ย
แล้วพี่ที่ชาร์จปะล่ะ
สวยซะเปล่านะเนี่ยสวย
ที่ชาร์จก็ไม่ได้เอามานี่
สวยสังหาร
ไม่รู้ของพี่เป็นไทซีหรือธรรมดา
จีบได้จีบได้ทำกับข้าวเป็น
USB ธรรมดาใช่ไหม
หนูถนัดใช้มีดนะหนูบอกเลย
ใช้เครื่องนี้แหละ
อืม อันนั้นน่ะไม่ใช่กระเจียวผู้ชายนะ จะไปหั่นบงบงบงอย่างนั้นน่ะ
หนูตัดทิ้งเลยนะ
อะไร
ที่ตัดทิ้งไม่ใช่อะไรนะ คือเล็ก
มีผลอย่างนี้
เจ๊ก็ชอบใหญ่ๆอย่างเดียว เล็กคือสับทิ้งอย่างเดียวค่ะให้เป็ดกิน
เครื่องในไว้ดีๆเด้อมีเครื่องในไหมเนี่ย
เอ้า มีดอีกอันนึงไปไหนพี่
นี่นี่
ไม่ต้องไม่ต้อง มันเลอะ
คนสวย คนสวยกลัวเกล็ดอ่ะ
เออ คนสวยสวยสังหาร
ให้ทำอะไรเนี่ย
น่ากลัวอ่ะหมดละเอาของพี่ดีกว่า
ฮะ
น่า
เรียบร้อยปิดเลย
อันนี้กดจะเป็นแบบ อันนี้จะทำอะไรเมนูอะไรคะเชฟ
ค้นหาที่ชาร์จ
ราเป็ดอ๋อ
ทางดีเลย เพราะว่าทำไม
กว่าจะได้เป็นนะคะ เรามาดูกันวันนี้อื้อหือปกติทำช่อง YouTube ติดตาม 400 กว่าคนเนี่ยเพิ่งถ่ายเป็นชิ้นเป็นอันอีกวันนี้แหละ
อันไหน
<laughs> วันนี้ ปกติไปเอาอะไรไม่รู้มาลงงองงแงงแงง TikTok
มามาใคร ใครจะมาบอกให้ตรวจ ATK ก่อนเข้าบ้านนะ
อืม ทีนี้เซเว่นมีขายนะ 49 บาท
เออทำไมเซเว่นถูกจัง
ถูกเออมันถูกแล้วออน
ว่าเขาล้อหนังอย่างนี้เลยเหรอเจ๊
มันลงแล้วจ้ะ
เขาก็ผลิตมาจากจีนเนาะก็ถูกไง
อ่าของจีนต้องถูกเหรอพี่
ใช่ แต่ก่อนแบบว่ามันหายากไง ก็ให้ขายที่อะไรล่ะ ร้านขายยาอย่างเดียว
เป็ดเราจะไม่กินตูดนะคะ
ทำไม
เอาตูดไว้ด้วย
เป็ดเราไม่กินตูดค่ะ
อย่าทิ้งดิ
อ่าไม่ใช่ไก่
อ่าจะกิน
มันคาว
ชอบกินมัน
มันเชี่ยอีกอบ
มันเหม็น มันเหม็นสาบ
ไร้สาระ
เปียก
มันกินตูดพี่บีไปก่อนไป
<laughs> มึงกินตูด
พูดไปซะตรง
มึงกินตูดกูไปก่อนไป
ชอบกินตูดว่างั้น
เออชอบกินตูดเออ
ไปพี่บี เข้าห้อง
ไปไปกันหน่ำกันเรา
ไม่หรอกเดี๋ยวมันจะเดินมาท่าใหม่
ตั้งแต่หนูไม่อยู่เนี่ย จัดหนักทุกวันไหม
ไม่ค่อยเอาหรอก
จริงเหรอ
อืม
ไม่
จริงหรือเปล่า
ไม่ใช่แรกๆ มีแต่มันแหละอยากเอาไม่ขี้เกียจ <laughs> เห็นอย่างนี้ก็อืม
เบาได้เบา
เบาได้เบาอยู่แล้วแหละ
เอาก็บอกกูแทงข้างหลังมึงทุกวันเลยว่ะ
เออ แทงกูเลือดซิบซิบทุกวันเลยมึงอะ
แล้วทำไมไม่ใช้ผ้าอนามัย
อืม อืม เมนโอ้ยกว่าจะเป็นเมนได้ ถ้าผัวไม่แทงก็ไม่เป็น <laughs>
เห็นไหมพอน้องฉุกเฉินน้องขอยืมก็ไม่มีให้น้อง ลุ้นอยู่นะจะบอกว่ามี
ไม่ได้เอามาแทบหงแทบหอมนะ
หวง
เปิดเพลงดอกแครใหม่ก็พิมพ์ไป
ก็เขาเชื่อมอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เชื่อมอะไรนานจัง
อ๋อ
จนเขาหั่นปิดจะหมดตัวแล้ว
เออเขาเซียน
เราเน้นกินต้ม
ทำไมเชื่อมนานจังวะ
แป๊บนึงเนี่ยหาอยู่พี่
อืม
สองแปดอ่ะ
เหมือนกัน
มีสองแปดป่ะ
โอ้ยชงเหล้าให้กินอ่ะ
ชงเหล้าอีกอฟ
ยังยัง มันกดค้นหาอยู่
บูบู
อ่ะ
ฮะ
อันนี้อะไรไหมไหม
ไม้ก่อไฟต้มเป็ด
มันมีทานเอาตังค์มาซื้อทานก่อน
เอาตังไป นั่น อยู่ในอ่ะพี่เอาเข้าไปเก็บไว้นี่กระเป๋าเครื่องสำอาง
เอาชงใหม่ใช่ไหม
ได้ได้
ทำไม
เทเลย
ทำไม ใส่โซดา
ใส่โซดาเหรอ
ไม่ใช่ มันจืดลืมไป
แกชอบใส่โซดา ไอ้ก๊อฟมารอบนี้แกอย่ามาถอนตะไคร้พี่นะ
หืม
มันยังไม่โตเลย
ถอนอะไรไม่ได้ถอนเลยรอบนั้นก็ไม่ได้ถอน
ก๊อฟแหละถอน
ถอนอะไรไม่ได้ถอน
ถอนรอบแรกนะที่มาถอนพี่ตะไคร้พี่ตายเพราะแกแหละ
อ้าววันแรกอะ
มาถอนตะไคร้พี่เคี้ยวกินยังกะอะไร
อ๋อวันแรกๆนะ
พี่บีใส่ปุ๋ยไอ้นี่ถอนกิน
ปุ๋ยยูเรีย
เจ๊อย่างนะ
เขาใส่ปุ๋ยยูเรียมึงถอดกินทำไม ดอกแค
ยูเรียก็กินได้กระแสบคือเก่า
เงือ
เค็มดี
อีก๊อฟมาหาเมียมึงเนี่ย มารอเนี่ย เมียน้อยมึงเนี่ย แค่ อืม คนเป็นแค่ ดอกแค่ เดี๋ยวอีดอทมาก็มากัดบีเลย
ไอ้ดอดมานี่พอดี
เพลง เพลงนี้เปิดสิบรอบมันมา แต่ก่อนเพลงอะไรนะ
รักเบารุ่นนอก
เออ เอาคือตึงละหนู อันเมื่อวานอ่อนพลิกไปพลิกมา มีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยินว่าเมียจะพาไปไหน
อืม
นอนพลิกไปพลิกมาเบื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่ะ
เมื่อวานหนูเก็บบ้านยังไม่เสร็จหนูเลยไม่ไป
อืม อะไรนะ สักพัก บีก็ไม่บอกเด้
อืม
เนี่ยเธอพอออนโทรไปบีก็ไม่บอก
เหรอ
พอรู้ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามารับแต่เช้า เก็บเสื้อผ้าเลยนะมึง อืม
นอน
นอน อารมณ์ดี โอนให้บีหมื่นนึง วันนี้มีบิ๊กคือขะเลยออน
เหรอ
เออ
ห้ามทวงคืนนะ
ใช
มันไม่มีทวงเพราะว่ามันบอกว่ามันจะเก็บตังค์ซื้อรถมัน
่ อย่าทวงนะหนู
ตัวคือนะทีนี้ไม่ห้าม
ทำมาทำให้ค่อยอารมณ์เสียด้วย
ทำไมเบสไม่ตับตับตับ
เฮ้ยมีเบส
ลำโพงซัมนี่หนึ่งเฮ้ย
ไปนี่ไงวัดห้วยปราบร้อยห้องเนี่ย
ไปทำไม
เอาฝรั่งเลยไปส่ง
ลำโพง ลำโพงวัด
เออ แล้วทำไมไม่แบกลำโพงนางบีมาเกียดแบกกลับอีกอะ
เครื่องขยายเสียงอ่ะ การ
ไม่แบกลำโพงนางบีมา
มึงก็ไม่ยกมาล่ะ ขนาดสายชาร์จมึงยังลืมเลย
ฮะ ก็ไม่รู้แล้วแต่พี่ออนทักนะ เอาลำโพงพี่บีมาด้วยนะ เออ ยกแน่นอน
ใจดำ
เอ๊ะไปซื้อได้เอ้ยเครื่องเก้าร้อยมาใช้ดิบลูทูธอะลำโพง
กอบ
เอาใช้ก่อน
แกพูดอย่างกับว่าพี่ชอบขนาดนั้น
อันนี้ชอบอ่ะ คนชอบเครื่องเสียงมากเลย
ให้ขยันทำเนาะอืมนี่เกิดมายังไม่เคยหั่นไก่เลยนะ
ดีนะเป็นคนชอบเครื่องเสียงอะ อยู่บ้านนะพี่
ยังไม่เคยทำเลยนะ
เครื่อง
หินเป็นไม่ทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะ
อยู่บ้านนะผมผม พี่
หืม
อยู่บ้านผมอะซื้อแต่เครื่อง
มีแต่แม่ทำ
พวกแอมพวกอะไรของรถรถกระบะอย่างเดียวนะ
พี่สะใภ้ทำ
เอามาใช้มาเปิดอะเล่นอยู่ในบ้านอะมันดังดีกว่าไง
อย่าขี้โม้นะหนูอย่าขี้โม้
พี่โมอะไรเต็มบ้านเต็มอยู่
กูไปไม่เห็นมีสักคันเลย
ลำโพงอะ ไม่มีอะไรไม่ได้มีรถไปถึงเครื่องเสียง
อ๋อเหรอคุณนึกว่าโม้เรื่องรถอีกกูเห็นมีแต่ที่จอดรถ
โอ้ย
ขี้โม้มึงเนี่ย
รถมันก็โดนยึดไปแล้วไง
โห
กูยังติดอันนี้เขาอยู่เนี่ยมันกูออกแล้วชื่อกูแล้ว
ติดอะไรมอไซค์เหรอ
ขี้
รถกระบะ
แกเคยซื้อกระบะแล้วเหรอ
น้า น้าเอาชื่อไปทำ
โอ้โห
ไปนั่งเขียนอยู่ต้องสิบกว่าใบอะ
จริงเหรอ
น้องของแม่มันอะ
หนูก็ว่าอยู่ทำไมพี่ไม่ออกเป็นชื่อกอฟ
อะไรนะ เอา เอาเยาวราชไปเถิดเยาวราชได้สองเสียงเสียดายแต่เยาวราชส่งผัวผัวเขาตายแล้วได้ผัวใหม่
หนูก็ว่าทำไมพี่ไม่ออกเป็นชื่อกอฟอุ้ยเป็นไข่
น้องนอนรอแล้ว
อืมเป็ดมันมากเลยพี่ อันนี้เราก็จะต้มนะคะ
เจ๋ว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 
เออ ให้มันบอกง่ายๆมึง
อะเจ๋วเจ๋วเจ๋ว
กวนส้นกวนหน้าแข้งกูทุกวัน
อะเจ๋วเจ๋ว
เดี๋ยวรอตอน。